สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา unbox กล่อง Disney กันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นกล่องที่ชื่อว่า The Wonder of Play ค่ะ เนื่องจาก Disney เนี่ยครบ 100 ปีแล้วค่ะ เขาเนี่ยก็ได้ร่วมกับเหล่า สินค้ามากมายเลยนะคะ จากแบรนด์ดัง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Disney เนี่ยจะส่งอะไรมาให้เนยนะคะ ลุ้นมากๆเลย อีกอันนึงเนี่ยเนยอยากจะบอกเลยนะว่าเนื่องในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเดือนเกิดของเนย เนยก็ต้องขอบคุณ Disney มากจริงๆนะคะสำหรับกล่องของขวัญนี้ มันมีแบบคุณค่าทางจิตใจแบบเยอะมากสำหรับเนยเองนะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องของขวัญนี้ไปด้วยกันค่ะ เนยบอกเลยนะ ตอนที่เขาส่งเนี่ยเขามีแบบเป็น2ชิ้นจึ้งๆเลยนะคะ ก็คือเป็นกล่องอันนี้ที่แบบใหญ่มากๆใช่ปะพร้อมกับข้างๆนะคะ ที่เนยจะหยิบมาให้ดูต่อจากนี้ทะเด อันนี้ค่ะก็คือ ผ้าปูที่นอนนะคะ ลายแบบมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ จะเป็นของFountains นั่นเองค่ะ ความน่ารักที่เนยชอบก็คือว่า เขาว่าแปะรูปเนยด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อช่องของเนยไว้ คือแบบว่ามีความแบบตะมุตะมิอะทุกคนนึกออกปะมันคือแบบนี่คือเฉพาะเนย Bedroomdolls โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ขอบคุณทาง Disney มากๆเลยนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้ากล่องนี้กันว่ามีอะไรนะคะทะเดงทะเดงทะเดงอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะลูกตั้งอยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ดูกล่องนี้กันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ เราเปิดกันพร้อมกันเลย โอ้โห ทุกคน ว้าวในว้าว <laughs> ตื่นเต้น มา ลุย ลุยนะคะ ลุย อันแรกค่ะ ก็คือเป็นเสื้อนะคะ จาก Toy Story ค่ะ อันนี้คือเป็นน้องแบบเป็นน้องสามตาน่ารักมากนะคะ อันนี้คือเป็นCharacter Studio นะคะ ซึ่ง Character Studio เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับเสื้อยืด แล้วก็เป็นลาย character ต่างๆ คือมันมีลายเยอะมากทุกคน ถ้าทุกคนแบบชอบตัวการ์ตูนตัวไหนเนี่ย คุณสามารถที่แบบไปหาซื้อได้นะคะ เสื้อคือน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ แสดงขออนุญาตวางกล่องไว้นะคะ วางกล่องไว้ข้างๆนี้นะคะ ทะแดง อันนี้คือเป็นแบบเสื้อครอปทุกคน ถ้าพวกเราไม่เห็นเดี๋ยวเนยจะยืนให้ดูนะแป๊บนึงนะ อ่าฮะ อ่าฮะ
A few moments later.
เรามาแกะของชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือ แทดแดง อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เต้า ไอ้เต้าอาจิ้วนะคะ ถ้าใครที่ดู Frozen แล้วก็เป็นแฟนเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนเนยเนี่ยจะ หลงรักเจ้าน้องไอ้เต้านี้มากนะคะ ก็คือเป็นเต้าอาจิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องเขามาในแบบถุงซิปล็อกน่ารักนุ่มนิ่มมาก ก็คือเป็นของ Cheap นั่นเองนะคะ ซึ่ง Cheap เนี่ยเขาจะขายเคสทุกคนที่เป็นลายแบบการ์ตูนเจ้ายงเจ้าหญิงคือมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคส iPad เคส iPhone รวมถึงอุปกรณ์ที่แบบใส่ อันนี้น่าจะใส่ iPad เนาะน่ารักอะแล้วมันมีพวงกุญแจห้อยด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีทะแดง สิ่งนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือเป็น iPad case นั่นเองค่ะ เขาทำกล่องมาได้เหมือนแบบหนังสือเลยอะเหมือนหนังสือนิทาน ทะแดงเราเปิดมาเขาก็จะมีเขียนแบบ thank you for joining นะคะ Family ด้วยอะไรแบบเนี้ย คือมีความน่ารักแบบมูมิมากเลย อันนี้ก็คือเป็นของแบบน้องโอลาฟเอาไว้ใส่ iPad ได้ ดีใจจังเลย กำลังอยากได้เคสอันใหม่อยู่พอดีเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีของ Apple Sheep เนี่ยส่งมาให้เนยอีกนะคะ ก็คือเป็นแบบ ที่ตั้งมือถือ อันนี้ก็คือใช้ได้ไว้ทำแบบคอนเทนต์เอาไว้แบบไลฟ์เลยอะไรแบบเนี้ยสามารถตั้งได้นะคะ ยอดเยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือเสื้อสีแดงแบบว่าแซ่บมากค่ะของ CCOO นั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นชุดน้องอลิสทุกคน ชุดน้องอลิสน่ารักมากๆ ดูแบบว่าสวยงามอะนะคะอ่ะชิ้นต่อไปนะคะก็คือเป็นกล่องในกล่องก็คือ Marvel Studio ค่ะ เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไร ข้างในนั้น อ่าฮะ มีเป็นแบบ Marvel Card ด้วยทุกคนเห็นปะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น Marvel Card เป็นแบบ เขาก็จะมีเป็นการ์ดให้เราแล้วก็มีเป็นแบบเสื้อนะคะ เป็นชุดสีขาวไซส์ S นะคะ ซึ่งไซส์ S ยังไงเนยใส่ได้แน่นอนชอบมากๆนะคะ แล้วความนั้นก็คือแบบ packaging คือแบบดีงามเป็นกล่องแบบนี้สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะคราวนี้ต่อไปเราจะมาดูกล่องต่อไปว่ามีอะไรนะคะ อันนี้เป็นเสื้อยืด โอ้โห ครั้งนี้นะคะเนยได้เสื้อเยอะมากเลย เอาไว้ทำคอนเทนต์ได้เลยคือเป็นเสื้อของ Carnival นั่นเองนะคะ เป็นแบบไซส์ S ที่ดูเหมือนจะตัวใหญ่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคือมันแบบจึ้งมาก คือความแบบ Nightmare Before Christmas เป็นอะไรที่แบบ คือเนยชอบนะ คือ character นี้คือแบบ เป็นอะไรที่แบบเราชอบแบบตัวการ์ตูนนี้อยู่แล้ว แล้วพอเรามาเห็นเสื้อแล้วคือมันมีความแบบฉันอยากใส่บ่อยมากนะคะ ก็คือเป็นเสื้อของ Carnival นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือ อันนี้คือกล่องสีสันสดใสแบบนี้จะเป็นของใครไม่ได้ก็คือของพี่ไอซ์ไอซ์ปาร์ดี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นกล่องของ Happy Sunday ค่ะ อันนี้เป็นชุดนอนน่าจะเป็นคอใหม่ของพี่ไอซ์เลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะ ว้าว ลาย Monster Inc. ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อของพี่ไอซ์นะคะ คือจริงๆมันเป็นคอลเลกชันชุดนอนที่แบบ ชุดนอนที่ไม่เหมือนชุดนอนคือเราสามารถใส่ไปเดินห้างได้เลยเก๋ๆนะคะ ก็คือเป็นแบบอันนี้นะคะของ Monster Inc. นั่นเองคือแบบน่ารัก แล้วก็ยังมีกางเกงนะคะ เขามาคู่กับแบบกางเกง short pants แบบนี้คือแบบ น่ารักมากๆนะคะ โอ้ น่ารักอะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้คือชอบมากๆ แล้วความกล่องก็คือแบบสีสันสดใสสไตล์พี่ไอซ์ Happy Sunday อยู่แล้วนะคะ love มาก สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะเห็นสิ่งนี้ค่ะ ก็คือกระเป๋ามินนี่เมาส์นะคะ เอาไว้แบบช้อปปิ้งเก๋ๆได้นะคะ คือเป็นอะไรที่แบบ น่ารักโมมิมากนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ที่เนยมาแกะ unbox เนี่ย เป็นหนึ่งใน 100 ปีนะคะ ที่ Disney เนี่ยครบรอบ แล้วเขาก็เลยแบบร่วมกันจับมือกับแบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ ในการออกสินค้า Product มากมายเลยให้กับแฟนๆ สาวก Disney นั่นเองค่ะ และสำหรับคนที่แบบอยากจะไป CF เก๋ๆนะคะ แล้วก็อยากไปดูแบบของใช้กระจุกกระจิกรวมถึงเสื้อผ้า ผ้าปูที่นอนเคสต่างๆ แบรนด์ต่างๆ ชั้นนำนะคะ สามารถที่จะไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเนยจะแปะลิงก์ข้างใต้นี้ เราสามารถไปช้อปปิ้งกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ จนถึง 15 เมษายนนี้นะคะ และสำหรับคนที่อยากจะแบบไปดูเกี่ยวกับพวก character สินค้าต่างๆ ที่เขาออกมาแบบมากมาย แล้วก็มีแบบการลดราคาแบบพิเศษด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไป CF หรือว่าไปเลือกซื้อสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำได้นะคะ เดี๋ยวเนยจะขึ้นไว้ให้พวกเราดูนะคะว่าเราสามารถไปซื้อกันได้ที่ไหนบ้างนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทาง Disney ประเทศไทยมาก ที่ส่งของขวัญแบบแคมเปญนี้คือน่ารักมากเวอร์นะคะ มาให้กับทางช่องเนย Bedroomdolls นะคะ และถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าชอบของชิ้นไหนมากที่สุดจากที่เนย Unbox มานะคะ เดี๋ยวเนยจะรออ่านคอมเมนต์ของพวกเราทุกคนเลย วันนี้เนยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย